การขอขมาเทวดาประจำตัว ทำแล้วชีวิตเจริญรุ่งเรือง เรื่องราวของความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนาน เป็นสิ่งที่หลายคนทำ และสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น เป็นวิธีการแก้สะเดาะเคราะห์ทำตามวิธีของคนเฒ่าคนแก่โบราณ เพราะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเสริมโชคลาภ ดวงชะตาชีวิตให้มีแต่ความเจริญ ความมั่งคั่ง ดวงจากที่ไม่ดีก็จะกลับกลายเป็นดี ดวงจากที่ดีอยู่แล้ว ก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป การเริ่มทำบุญตั้งแต่ต้นปีก็เป็นการเพิ่มดวง เสริมสง่าราศีให้ชีวิตมีความสุข ความสบายใจและความประสบความสำเร็จ ตลอดทั้งปีตลอดไป รวมไปถึงการบูชาเทวดาประจำตัวของเรา เชื่อกันว่า ถ้าทำถูกวิธี รับรองว่าจะมีแต่รุ่งเรือง วิธีขอขมาเทวดาประจำตัว ตั้งนะโมสามจบ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พรหมเทวา อินทเทวา อังคเทวา อาคันตุกะเทวตา ลุกขเทวาภาลี ชัยมังคลา อาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีสิทธิ มาตาปิตุโร อโรคะเยนะ สุเขนะจา ขมามิหัง สาธุ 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 ด้วยอนุภาพของพระพุทธเจ้า ด้วยอนุภาพของพระธรรม ด้วยอนุภาพของพระสงฆ์ ด้วยอนุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ ขอจงดลบันดาลให้บุญที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงชาติปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้า ขออุทิศบุญนี้แก่เทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของข้าพเจ้า ให้แก่เทวดาที่รักษากิจการร้านค้าของข้าพเจ้า ถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอาหารอันดี มีอาภรณ์อันเลิศ ขอให้ท่านจงมีภพภูมิที่ดีขึ้นสูงขึ้น และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอจงให้ซึ่งอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า และขอจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้า เมื่อท่านอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าแล้ว ขอจงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองและแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย จงมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน การติดต่อ การค้าขาย ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย และขอให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ลาภอยู่เสมอ และสำเร็จดังที่ปรารถนาโดยเร็วพลันเทอญ อย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง ด้วยการถวายสังฆทาน เสริมดวงชะตาชีวิต กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร และที่สำคัญนั้น ทำจิตใจให้ใสสะอาด และหมั่นทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร และอุทิศผลบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อจะส่งผลให้แก่ตนเอง และเป็นผลดีแก่ตัวเราตลอดไป